พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมต้นเดชบุญบารมีของพระมารดาจักรวาลเสด็จปู่สวรรค์เสด็จย่าสวรรค์ ขอบพระคุณท่านคุณแม่จอมศรีมนตรีภักดีผู้มีความสง่างามและเป็นมรรคบังเกิดผล
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวผมจะเชิญนะ
บ่ที่นับทูปให้ลูกสาว
โอเคแล้วแม่เดี๋ยวผมเชิญให้ให้มันงามซะก่อน
กล้าผู้น้องเปิดจักรบารมีในห้องพระคลังวังบาดาลห้องพระคลังวังสมบัติของพระบูรกษัตริย์ขัตติยราชขัตติยนารีขออนุญาตกลับเรียนเชิญครับคุณแม่นะครับเรียนเชิญนะครับท่านประจันอรุณมาศนะครับเรียนเชิญครับหรือว่าคุณพ่อประกาศตินวรที่ว่าเป็นสหมิตรเพื่อนกันนะครับขอบขอบพระคุณท่านนะครับเป็นเล่มที่หกนะครับเรียนเชิญครับแม่นะครับเรียนเชิญนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนเปิดทิศทางนะครับ ขุนหารชาญชัยหรือว่าปู่ขุนดำด้วยพลังแห่งนะครับราชศักดิ์ของเหล่าทหารชาญกล้ากระผมใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพันโทบรรจงมีสินศัสดีมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดนะครับน้อมนำจุดเทียนบวงสรวงเล่มที่เจ็ดนะครับเปิดทิศทางเหล่าทหารชาญกล้าผู้มีสติมีปัญญามีตำนานพิชัยสงครามเปิดจักรบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสสมเด็จพระพี่นางเธอพระสุพรรณกัลยาณีเสด็จเข้าสู่พระพลาที่ประทับนาบุญบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและผู้บุญบารมีของพระองค์ท่านกลายเป็นพระบูรกษัตริย์ขัตติยราชในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชให้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านร้อยตรีสนิทฤทธิ์แสงนะครับแห่ง รอสิบหกพันหนึ่งน้อมนำจุดเทียนบวงสรวง เล่มที่แปดนะครับเพื่ออาราธนาบารมีนะครับคุณงามความดีนะครับพระยาประเสริฐสงครามสถิตเป็นมงคลครับกับผม
ผู้ช่วย บอกผมด้วยครับเด้อมันบ่มีผู้บอกครับ
นะครับ นะฮะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้ช่วยพิมพ์นะครับได้ประกอบพิธีจุดเทียนบวงสรวงเล่มที่สิบนะครับเปิดจากกับบารมีนางฟ้าทิพย์เทวาเพื่อมาอุปถัมภ์ค้ำจุนวัดวาอารามนะครับเป็นตัวแทนนางฟ้าเป็นนะครับมรรคบังเกิดผลทั้งปวงครับกับผมสาธุ สาธุ สาธุลำดับต่อไปจะเป็นเทียนเล่มที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อน้อมนำเป็นมหานุภาพในจักรราศีบารมีทุกหมู่เรากระผมใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ คุณงามความดีผู้เป็น เปิดจักรบารมีในสถานลานบุญนะครับก็คือผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณแม่ผมลืมชื่อแม่ชื่อวางในก่อนเฮ้อนะครับ แม่ลำดวนผู้ใจดีนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญแม่ลำดวนน้อมนำจุดเทียนเล่มที่สิบเอ็ดในการแต่งผ้าเข่าเก่านะครับถวายครูบาอาจารย์อยู่สถานลานบุญแห่งนี้เพื่อมีมรรคให้บังเกิดผลสำเร็จทั้งปวงครับกับผมสาธุ สาธุ สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นเทียนเล่มที่สิบสองเพื่อเปิดมรรคบังเกิดผลทั้งปวงผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ที่อยู่นั่งข้างพระอาจารย์บุญผมนะครับอ่านี่ครับผมอ่านผู้ผู้ผู้ใส่ท่านอาจารย์นะครับจะ ครับออกกับอาจารย์พระอาจารย์เพื่อจะเบิกโชคลาภเป็นวาระสุดท้ายก็คือท่านพระอาจารย์สมชายภูริปัญโยนะครับท่านจะน้อมนำเปิดทิศทางสปตะฤาษีมหาฤาษีบารมีนะครับเจ้าปู่ขุนดำแม่ย่าวังเว อัคระเลขยันตัมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเปิดจักรบารมีของมหาเดวะพ่อศิวะนะครับปรปตีศรีอุมาเทวีองค์นารายะลักษีลักษมีเทวีเจ้า อินทพรเหรอครับ อินทวรนะครับเนาะ ผมกรมพระมนต์ครับ
ชยันโตโพธิยามุเรสักยานัง
พระหัว พื้นแผ่นดินผืนนี้ยังมีพระพุทธศาสนา
เขตฟ้า
เตบันไตเทลานามาไต
ขึ้นมาแล้วฟ้าขึ้นมาแล้ว
เอ็มลาซานกอกเตียว หุ้ม มหาเทวา ติ ปะ
โสทิภวันตุเต
ของลูกหลานครอบครัวชาวจังหวัดอุดรดังคุณพ่อประกาศทินวรนะครับคุณพ่อ
อาเวนัสทานสุทิม ภาวัน
ด้วย โอยดอกสายสีออกทุกขาปาจายาเรโทกาปยาป พระภูมิเทวานัง
เก้าสามสองตามที่เห็นครับ
จ้า
หกสามสองหกสามสองเก้าสามสองตัวนี้สวยมาก
จะเป็นจะเป็นหกเจ็ดหรือหกสามก็ได้ จะเป็นเก้าเจ็ดหรือเก้าสาม
สามสามมันจะตรงกันด้วยครับสามจะตรงกันบนล่างมีสามบนล่าง
ตั้ง
ตั้งอาจารย์ ค่ะ
กินปูดำเด้อ
เจ้าค่ะ
ผู้ดำค่ะผู้ด
เก้า สามสอง เด้อ
ข้างล่างข้างล่าง
ำบนมันมาจ้ะ
บัดนี้เลขสองโตตีไว้หกสามกับหกเจ็ด
สาธุสาธุ
ให้ตีไปไหนก็ดีเด้อ
เต็มเต็มค่ะ
ให้แค่นี้ แล้วขอเตือนว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่นค่ะแม่น
แค่นั้นแหละ
แม่นค่ะ
อ่าผมสนั่น ทมลาครับอยู่บ้านคุยผง เกษตรวิสัยเฮานี่ล่ะตำบลเล่าหลวงครับตำบลเล่าหลวง อ่าอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะ ครับผมจากวัดเพิ่นเนี่ย รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย <laughs> อ่านี่ล่ะมันเพิ่นให้เก้าสามสองแต่มันบ่มีก็เลยได้แปดสามสองครับ
ตัวไหนล่ะครับ เอาเอาท้ายสองตัวเป็นหลักแม่นบ่
อ่า แม่นเอาเอาท้ายสองตัวเป็นหลักนะครับ คันดวงดีก็สิได้มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นอีกปู่ดำ อ่า อ่าเอาโศกนำกันเด้อครับเด้อ <laughs> นี่ล่ะรางวัลที่หนึ่ง <laughs>
มาจากจังหวัดอุดรจ้า
นั่นละโชคมันโชคมัน
มื้อนี้
ประสงค์ในมื้อนี้
จ้ามื้อนี้มาบวงสรวงเชิญดวงจิตปู่ขึ้นหุ่นรูปเหมือนแล้วก็ถวายหอปู่จ้า จ้าเป็นเจ้าภาพจ้า
บ่ครับ อันนี้เคยมาขอพรหรือว่าขอ
จ้าก็เคยเคยเคยมาอยู่จ้าหว่างสองสามปีคืนหลังนี่ล่ะ
โชค
ก็มาก็ มีมีปีนี้ปีว่างหั้นเนาะเพิ่นเอไปนิมิตฝันให้โชค ให้โชคเพิ่นก็เลยว่ามายามปู่แหน่หนูก็เลยมายาม มายามปู่บัดนี้ก็เลยเอ้าหุ่นปู่บ่ทันแล้วตัวนี้ ปู่บ่ทันมีรูปลักษณ์ก็เลยเอ้าปู่คันสิให้ลูกหลานเฮ็ดให้อีหลีก็ให้โชคลูกหลานเด้อ เพิ่นก็เลยนิมิตบอก โชคลาภก็เลยได้มาเฮ็ดตามสัจจะจ้ะ ก็เฮ็ดปู่ก็ให้มาเรื่อยๆจ้ะจนสร้างแล้วนี่ล่ะหอกับหุ่นปู่
จักงวดแล้วครับ
แปดแล้วจ้ะแปดงวดแล้ว
แปดงวดแม่นบ่
จ้ะ
พอเรา ขอโชคขอลาภกับปู่สมปรารถนาแล้ว
จ้ะ
ก็เลยมาสร้าง
มาสร้าง
สมปรารถนา ที่ขอกับปู่ไว้แล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ได้มาสร้างอันใดแหน่ครับ
ก็ได้มาสร้างรูปเหมือนปู่นี่ล่ะจ้ะกับสร้างหอขึ้นให้ปู่จ้ะ ลานตัวนี้ล่ะจ้ะ เอิ้นหอปู่เนาะ หอปู่แล้วก็รูปเหมือนปู่จ้ะ
ครับ